เห็นเพียงหลังไวๆหายเข้าไปในซอกตึก อ่ะ ผมเอื้อมมือและอ้าปากจะเรียกเธอ แต่ก็ยั้งไว้ แล้วเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะแบบงงๆ ไปไหนมาวะ โอ๊ตถามผมขณะกำลังนั่งลง ไปเอานิตยสารแจกฟรีมา ผมตอบไปแบบรู้ทั้งรู้ว่าเพื่อนๆจะมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่ผมทำอย่างไร ทั้งสามคนหันมาพร้อมกัน อุตส่าห์ลุกเดินออกไปเอาเนี่ยนะ โอ๊ตเหน็บเล็กๆ พวกนายไม่ต้องพูดแล้ว ฉันก็ยังงงๆตัวเองอยู่เหมือนกัน ผมรีบตัดบทก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรอีก บ่ายวันนั้นทั้งวัน เจ้าโอ๊ตก็ส่งรูปสถานที่ที่จะไปเที่ยว พร้อมกับข้อความทำนองปลุกเร้าการท่องเที่ยวแนวผจญภัยเข้ามาในกลุ่มแชทตลอดเวลา ผมไม่ได้ตอบอะไร เพราะคิดว่าถึงอย่างไรก็จะไม่ไปอยู่แล้ว ก่อนเลิกงานในช่วงเย็น สายตาผมเหลือบไปเห็นนิตยสารที่รับมาจากเด็กคนนั้น เมื่อตอนเที่ยงวางอยู่บนโต๊ะ ในใจไม่ได้คิดอยากจะอ่านหรอก แต่มือมันก็เอื้อมไปหยิบมาเปิดดู ในความคิดมันบอกว่า ก็เอาของเขามาแล้วนี่ แล้วก็เป็นอย่างที่คาดไว้คือ ไม่รู้จะอ่านอะไร เนื่องจากมันเป็นนิตยสารแบบแจกฟรี เนื้อหา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นโฆษณาเกี่ยวกับเสื้อผ้าและกระเป๋าแฟชั่น ผมดีดผ่านๆแบบเร็วๆ แต่ก่อนจะผ่านไปถึงหน้าสุดท้าย สายตาผมก็ไปสะดุดกับภาพขนาดเล็กประมาณแค่สามนิ้วภาพหนึ่ง ผมจึงรีบเปิดหน้านั้นกลับขึ้นมาดูอีกครั้งทันที บทที่สอง หินสี่ทิศ ภาพนั้นเป็นภาพของป่าแห่งหนึ่ง ตรงกลางภาพมีก้อนหินทรงกลมขนาดใหญ่ สูงราว สามถึงสี่ เมตร จำนวนสี่ก้อน ที่รู้เพราะคำนวณจากขนาดของคนที่ยืนถ่ายรูปคู่กับมัน รูปร่างของหินเหล่านี้ค่อนข้างกลมเท่ากัน และแต่ละก้อนก็จัดเรียงกันเป็นมุมสี่ทิศ โดยมีระยะห่างเท่าๆกันทั้งสี่มุม รายละเอียดของคอลัมน์นี้คือ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวแบบอันซีน สำหรับวัยรุ่น ชื่อว่าหินสี่ทิศ ที่นี่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายจังหวัดเลย เนื้อหาหลักๆก็พูดถึงลักษณะทั่วไป เช่น มันตั้งอยู่ที่ไหน มีขนาดเท่าไหร่ เดินทางอย่างไร และมีความเชื่อของชาวบ้านเกี่ยวกับสิ่งนี้ว่าอย่างไร เนื้อหาของมันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นอะไรให้ผมหรอก แต่นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมเห็นภาพนี้ มันกลับมีแรงดึงดูด และมีความคิดผุดขึ้นมาในหัวว่า ผมจะต้องไปเยือนสถานที่แห่งนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิต ผมรีบหยิบโทรศัพท์มาพิมพ์ข้อความถามไปในกลุ่มเพื่อนที่จะไปเที่ยวว่า